มามาหนุ่มๆทั้งหลาย มา
แม่ห้างแม่ห้าง จังเลยที่เราว่าเธอเป็นคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็งอนหมดใจจริงน้องก็เราเป็นแม่ห้างน้อยพอพอได้ซอยงานพ่อก็เลยอกสิน้องบอกกล่าวในใจโอ้ในตัวเองแม่ห้างอยากหายังอยากแต่คนสงสารตัวเองที่มาจนแต่จนแท้อยากแต่บ่จริงบ่จริงเอ้าอยากแต่มาน้องบอกให้อยากถูกบ่เพลงเพราะเป็นแม่ห้างอยากพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรับพันแม่ห้างจะคอยยังอยากแต่คอยได้ว่า โอนาที่ไอมาจากตาน้ำเป็นน้ำมันนักกินเปอร์เซ็นต์นะน้องไปหามันบ่ได้เป็นฟังเดียวเป็นไอบ่สิวกะตาน้อยที่ไอมาจากดอยลอยท้องคนจึงต่างยังไอตรงไม่หาให้ตรงทางของน้ำคำและคำเอิญประวัติน้ำเคยเคยพอเคยพา ใจต้องการคนไทยเลยหรอบอกสิหนออย่าเอาพนำอย่าทำสงาก็เผยกันไล่นั่นนี่ละชีวิตแกเสือบอกกันมันข้าประสบการณ์ดอกอาจจะสอนทุกตอนจบมาสีบอกกันตอนวิธีโกดบอดออกมาอยากอ่อนอยากคนอยากรอบอกขอไปเป็นผู้สั่งอยากขอกับน้องไอ้นั่นเพราะว่าตัวน้องในตัวคนเดียวก็บอกที่มาว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวแป๊บตากันมาแม่บอกคุณมาเล่นบักสวนที่ตา โอนาอันไม่หาว่านั่นละพานโลมานอนเด้อคนดีเป็นโสดมาและดีกว่าปีเรเดียไม่บางอันนั่นเดินทางมาพอแฟนมาลำละรูปหลอกท่านได้ออกจะขอเป็นดับเบิลหากับพ่อแม่ไม่สั่นแล้วที่มาเอาแนว กับแม่หา ชัดเจนไปเลย อยากลองอยากคุณอยากรอบอกขอไปเป็นผู้สักอยากขอกับน้องนี่นะพอว่าแต่น้องนี่ตัวคนเดียวบักที่มาหันมาเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกันตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักสวยเพียงตา โอนหาอันไม่หาว่านั่นละพานลงมานอนเดินคนดีเป็นโสดมาและมีความเปรี้ยวเรียยังมีบางอันนั้นเดินทางมาขอแค่หมอลำนะรูปหล่อกันในอ๋อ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 
ใครเด็ดสุด ใครเด็ดสุด นาทีทองตอนนี้โชว์เลย มีไหม มีไหม
ขอเด็ด
อะไรคะ
ใครเด็ดสุด
ให้เด็ดสุด
อ๋อ
ไปเอาอีนี่กับหางเคียงถือว่าไม่พิเศษทิ้งตัว
เทสเจ๊กเทสเจ๊กกูจักสิ
บอก
นาแดนเซอร์จังไหนมันคือโปเย่โปโลเย่แท้
นางเอกนางจีนเนาะ
อ่า
เออ
จะไปไหว้ลูกคอยเด้อ
เอาเอาดีๆได้บอกสมเกียรติ
พูดนะ
ปาด
ทิศ
บีแข็งแม่มันเป็นเตะกันข้อดี
ปล่อยผมออกแล้วมันสิทธิ์วัดเศร้าหลินหวัดเหรอ โอ้เขา มันเก่ง
คันเดออ
ถอด
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวถอดเกือบก่อน
จะฟ้าวมันก็ทักพ่อ
อุ้ย
โอ้คุณอภิหอดแฟนครับ
พูดแล้ว
โอ้โหมีแฟนคลับด้วย
เออเดี๋ยวเบื้องหน้ามันคักหลาย
เริ่มเลยค่ะแม่
เออ เดี๋ยวเบื้องหน้ามันคักหลายหน้ามันคืองูสิงนี่ดิ
คันเดออ อ๋อ อ๋อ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  ดอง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 เฮ้ยดอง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 อ๋อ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  อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย จนว่าใครหำเปลี่ยนออกส่งให้กว่าครับ
เดี๋ยว ขอเดี๋ยวพ่อขอสัมภาษณ์หน่อยหนูหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้อง ซันนี่จ้ะ
เออ
น้องซันดี้
ไม่คิดโดนแท้
อ๋อน้อง เออน้องซุนนี่
ก็บอกภาษาบ้าน
ชื่อตามบัตรประชาชนชื่อยังไงจ๊ะ
สมพงษ์ครับ
สมพงษ์แต่มันดูฝืนมากเลยนะ เป้าก็ต่อซิปก็รูดไม่ได้ หันหลัง
อันหลังสิ
กองดากดู
เอา
เฮ้ย ดัง
แม่
อุ้ย
จะดูแลชุดแดนเซอร์เจ้าไม่ได้นี่
ต่อเบอร์สุคนนั่นล่ะแม่ยิ่งนั่น
ดังตับอันนั้น
เสริมฟองน้ำพร้อม ฮะ
อีกแล้ว
ป้าดสั่ง สั่งข่อยพร้อมแม่อีกรอบหนึ่ง
สะโพกมันมันเป็นหมอนหน่วยหนึ่งหมดเลยยอด
เออนะ อุ้ย
เอาเลยลูกเอามาแต่กลาง
โอ้ย
เจ้า
มึงเห็นมึงเห็นประกันไว้ไหมล่ะ
เจ้าหูจักเมียบักเชิญหลงปะเนี่ย
ลา มึงตั้งสติดีๆเด้อก่อนมึงสิเฮ็ดหยังนั่น
เออ มึงเสียอย่างมึงขึ้นมึงคาโตมึงได้ได้หล่ะเด้อ
พ่อให้ห้าร้อยนึงนี่ล่ะ
เออ
มึงอย่ามาเถียงเอาเจ็ดร้อยเด้อ
ถามว่าเฮ็ดประกันไปตีหัวหน้าเฮ็ดให้แล้วพะนะ
เออ
คันเดออ
ไปไปหามันเอาแม่ โอ้ยมาเมนจะไปเบิ่งเอากัน
มันมันมันสักลิงล่มติ
ปาดมัน กูไม่อยากหัวกูอยากหัวมันต่อเป้ามันต่อ
หนูได้ตั้งเยอะไม่ให้สักบาทเลยเหรอคะ
ป้า
เต้นแล้วถามผมเงินพร้อมมีผากเว้ย
นี่ละเขาหากินเป็นเขาฉลาดเห็นบ่ เออ
อย่าไปใกล้เพิ่นไหลเด้อเพิ่นบ่ได้ใส่แมส
ป้าดบ่แม่นได้เป็นพันพุ่นติ
มันมันมันเต้นอยู่สุดสมมาหอดพี่เนาะ
มันบ่ตายหรอกมันหากินเป็นอยู่
แบ่งร้อยแบ่งร้อยอยู่กลางคุณรู้เห็นว่าพุ่นพุ่นพุ่น
ปรบมือให้น้องสมพงษ์ด้วยจ้า ไป
อ๋อจักตั้งเป็นดับเบิลทางกับพ่อแค่และสันแล้วที่มาเอาแนวกับแม่หาง กันนา พ่อปัจจัยหาเงินเว้ย เออ